สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิวก็มาสุ่มเล่นที่แมปทะเลทรายนะคะ ต้นเกมก็ยังไม่เจอตัวก็ฟาร์ม อย่างสบายใจ แต่โดนก็ไปจับศัตรูแล้ว มีศัตรูลงฝั่งทางนู้น นี่ก็รีบไปเลยแหละ จัดการมันมีตัวเดียวก็เอา AK ยิงมันตุยเลย ตัวนี้ก็จะไปฟาร์มของต่อ แบบนี้ต้องใช้ปืนตะขออะ แต่ก็ได้มาละ ตานี้ได้ปืนตะขอ แล้วโดนก็ไปจับศัตรูอีกแล้ว ดันไปถือปืนนี้อ่ะ มันยิงไม่ค่อย มันยิงยากอะปืนเนี่ย มันก็ใช้ปืนตะขอหนีนะ หนีฝั่งนั้นก็โดนยิงสิ พี่ก็จะไปเก็บของมัน ยิงมันล้มไปแล้ว แล้วก็มีตัวชุบวงด้วย พี่ว่าเป็นตี้ไอ้ สองตัวเมื่อกี้แหละ นี่ก็มีตัวชุบวงนะคะ แล้วก็มีตี้ใหม่มายิงตัวชุบวงด้วย พี่ก็จะไปอยู่บนหลังคาบ้านนี่ นึกว่าคน มันเป็นตัว ซานติโนเลย พี่ก็ยิงตัวนี้ บนดาดฟ้า
Triple kill.
ตุยไปหนึ่งตัว ตอนนี้พี่ก็คิดว่ามันหมดแล้ว มีศัตรูลงฝั่งทางนู้น เนี่ย พี่ก็คิดว่าศัตรูมันหมดแล้ว เพื่อนโดนยิงล้ม พี่ก็ยิงมันไปหนึ่งนัด แล้วก็ตุยไป
Quadra kill.
ตัวนี้ก็ได้4คิวอย่างรวดเร็ว คนในแมปเหลือ42คน ยิงล้ม ยิงมันตุย แล้วก็มาเก็บของมัน ตอนนี้ใครอยากเล่นกับพี่ต้องรอพี่เปิดเลขนะ พี่จะสตรีมดึกๆ ประมาณ4ทุ่ม 4-5 ทุ่มนุ่น ใครรอได้ก็รอนะ ปกติพี่ก็เล่นคนเดียว แต่ช่วงนี้ ใครรอเล่น ใครอยากเล่นก็ต้องรอ พี่สตรีมดึกๆ วันนี้ก็มีศัตรูขับรถมานะคะ พี่นึกว่ามันจะตุยไปแล้ว หนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอก
Dominating.
พี่ก็ได้มา5คิว ก็ไปชุบเพื่อน เพื่อนล้ม แล้วก็ตัดภาพมาที่ตรงนี้เพื่อนล้มอีกพี่ก็จะไปชุบเพื่อน แล้วมันเป็นสายชุบในตำนานไง กำลังชุบอยู่เห็นไอ้ตัวขับรถกระบะ อันนี้ก็จะไปแตะเหรียญ เห็นตัว โหนสลิง ตอนนี้ก็ต้องรีบเข้าวงแหละ วงแรงจัด รีบเข้าวงแต่เน็ตก็ขิดอีก สู้ชีวิตมาก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะ ฝากแอปแดงด้วยนะคนดู ตอนนี้ ได้30แล้ว 30% ตอนนี้ก็ยิงไอ้ตัวนี้ไป เข้าวงมีเข็มซะด้วย แต่ตัวนี้ยิงไม่ทัน ต้องรีบพันยาตัวเองด้วย ต้องรีบเข้าวงซะแล้วตอนนี้ คนเยอะจัด คนยังเหลือเยอะอยู่นะ27คนเนี่ย แล้วก็มีเนี่ย จะกี่ตัวไม่รู้ ไม่รู้จะยิงตัวไหนก่อนเลยเอา มันหลายตัวเกิน ไอ้วงก็แรงจะไปชุบเพื่อนก็จะไปชุบ ตัวนี้ยืนพันยา ตัวนี้จะมาชุบ โดนพี่ยิงหมดตี้ ตรงนี้ก็หมดตี้ไป พี่ก็มาชุบเพื่อน แล้วคือวงมันแรงมากเลยคนดู พี่ว่าพี่จะเข้าวงไม่ทันอ่ะ ตัวเนี้ย รถหวบหวบเลยพันยาไม่ทันเลย ค่อยดู ตุยคารถเลยอะคนดู <laughs> พันยาไม่ทันแล้วไม่มีใครยิงพี่ตายเลย